สวัสดีครับผมสวัสดีกันเช้าวันจันทร์ที่ 27 ธันวาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับ ครับเอ็กโคมาเลยเช้า <laughs> เป็นแนวทางฮานอยพิเศษครับเมื่อวานฮานอยพิเศษก็ 30 แตก 3 ตัวนะครับ แล้วก็มาทั้ง 3 ทั้ง 0 เนาะอย่างเดียวคือเจาะไม่มาครับ <laughs> อย่างเดียวคือเจาะไม่มาแต่ใครรูดใครเล่น 3 ตัวก็แตกไปนะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ แต่จากสถิติแตก 3 ตัวไปแล้วรบกวนเบาๆหน่อยแล้วกันนะครับ ก็บอกไว้ก่อนครับ ชอบแนวทางนี้ไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ วันนี้เด่นสุด 9 ครับผม วิ่งบนรุ่นล่าง 9 หน้ามีครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 หน้ามี 19 ครับ หรือจะเบิ้ลต่อ 19 ครับ 49 ครับผม 59 12 อ๋อ ข้าม 09 90 59 แล้วก็ 05 ครับ ติดเบิ้ล55 ไปครับ ร้อยมัด5ครับร้อยมัด5ร้อยไม่5ก็น่าจะเป็นศูนย์คงเดิมผมว่าน่าจะอยู่ศูนย์น่าจะอยู่บน ฝุ่นน่าจะมาบ้างเมื่อวานเบิ้ลเบิ้ลนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับเนาะสำหรับฮานอยพิเศษครับ ก็มาลุ้นกันตอน 17:30 น.โดยประมาณครับ เมื่อวานใครไม่ได้เล่น ใครไม่ได้ตามได้แตก 3 ตัวมาแล้วจะมาแตกวันนี้ว่าจะมาหรือเปล่าไม่ทราบได้นะครับ ก็ลุ้นกันต่อแล้วกันครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันในแนวทาง ฮานอยต่อๆไปครับ